พี่คะไปรังสิตเท่าไหร่คะ
300ครับ
โอ้แพงจัง แล้วถ้าหนูเอาลูกไปด้วยอะคะ
ก็300ครับคิดหนู300แต่ลูกเอาไปฟรีครับ
ค่อยคุ้มหน่อยอ่ะงั้นขึ้นรถลูกไป
ครับ
พี่แชมป์ไปคนเดียวแล้วกันนะลูกแม่ไม่ได้ไปนะเพราะว่าถ้าแม่ไปอ่ะพี่เขาคิดแม่ตั้ง300แต่กับลูกอ่ะพี่เขาบอกไปฟรี
แต่ลูกเอาไปฟรีครับ
ไปฟรีไปฟรี
ฮะ
เจอกันนะลูกนะ
ครับผม เอ้าไปดิพี่
อะไรวะ
มีอีกไหมไอ้งามไส้
ไปไหนครับ
ไปพัทลุงเท่าไหร่คะพี่
500แล้วกัน
อ่ะก็ได้
พี่จอดข้างหน้าได้ค่ะชิดซ้ายได้เลยค่ะ
ถึงแล้วครับ
500ใช่ไหมพี่อันนี้แบงค์พัน
ผมทอนให้500
พี่ฉันมีแบงค์500อ่ะถ้างั้นเอาแบงค์พันคืนมาค่ะ
ผมรับมา500พอดีเอาแบงค์พันคืนมานะครับตอนนี้ครับนำบัตรผมเอามาใช้บริการได้บ่อยๆนะครับ
โอเคค่ะโอเคค่ะ
โอเคครับ
กูกำไรหรือขาดทุนวะงงๆว่ะ
จบแบบงงๆบ่ทันได้ปลงจักอย่าง
ตาดำอ่ะ พี่หมายถึงตาตุ่มเนี่ยมันดำ
แต่ชอบนั่งกินข้าวกับพื้นนั่งสมาธิด้วยตาตุ่มเลยดำด้านเลยเนี่ยมีคนแนะนำให้ทำของใช้ในบ้านตาตุ่มจะขาวเนียนขึ้น
มันจะได้ผลเลย
พิสูจน์สิคะท้ายคลิปนี้รู้ผลเลยตาก็นำส่วนผสมทั้งหมดมาคนให้เข้ากันมาทาสครับที่จุดดำด้านทิ้งไว้สักครู่แล้วล้างออกด้วยน้ำสะอาดซับให้แห้งแล้วทาน้ำจูซ้ำอีกรอบมะขามกับมะนาวเนี่ยเขามี AHA เกลือกับน้ำตาลทรายเนี่ยช่วยสครับเซลล์ผิวเก่าให้หลุดออกไปส่วนน้ำจูเนี่ยช่วย speed ความขาวกระจ่างใสช่วยเติมความชุ่มชื้นให้ผิวไม่ดำด้านถ้าเราใช้ต่อเนื่องทุกวันแบบนี้มาดูกันสิว่าผลจะเป็นยังไง
ขาวขึ้นเยอะเลยอะ
นี่แต่ใช้แค่ 25 วันเองนะถ้าใช้ต่อเนื่องจะขาวขึ้นได้อีกเนื้อครีมเข้มข้นและกลิ่นหอมมากๆด้วยค่ะ น้ำจูเขามีชื่อเสียงเรื่องผิวขาวกระจ่างใสมานานแล้วค่ะตามั่นใจว่าต้องมีหลายคนเคยใช้แล้วใครเคยใช้น้ำจูบ้างคะมารีวิวหน่อยเร็ว
ปล่อยนกไหมครับปล่อยนกไหมครับร้อยเดียวปล่อยนกรับปีใหม่ไหมคุณร้อยเดียวเท่านั้น
โอ้ร้อยเดียวเองเหรอคะโอเคค่ะถ้างั้นปล่อยนกปีใหม่ก็ดีเหมือนกันเนาะร้อยเดียวใช่ไหมคะเดี๋ยวฉันจ่ายตังค์ให้
คุณปล่อยก่อนได้เลยยังไม่ต้องจ่ายตังค์ครับเดี๋ยวผมรอตรงนี้ครับ
โอเคค่ะไปดีขอให้มีสระเย่ไปดีนะปล่อยเรียบร้อยแล้วค่ะอ่ะ100นะคะ
ไม่ใช่ครับคุณทั้งหมด500
เอ้า500ได้ยังไงคะพี่เมื่อกี้พี่บอกว่าร้อยเดียว
ก็ตัวละ100ไงคุณคุณปล่อยไป5ตัว5ตัวก็500ไงครับ
ว่าไงนะตัวละ100เมื่อกี้ฉันถามคุณแล้วว่าเท่าไหร่คุณก็ยกลงมาให้ดูแล้วบอกร้อยเดียวคุณไม่ได้บอกว่าตัวละ100นี่คะฉันจ่ายแค่ร้อยเดียว
ยังไงคุณก็ต้องจ่ายคุณปล่อยนกผมแล้ว
เมื่อกี้ผมยืนอยู่ตรงนู้นเห็นเหตุการณ์หมดแล้วผมว่าแล้วว่าทำไมพี่ถึงคะยั้นคะยอให้แม่ผมปล่อยนกก่อนจ่ายเงินต้องเขียนให้ชัดเจนว่าขายนกตัวละ100แต่นี่พี่ยกให้ดูทั้งกรงแล้วบอกว่าร้อยเดียวพี่จงใจปกปิดข้อมูลให้เข้าใจผิดเป็นความผิดฐานฉ้อโกงมีโทษจำคุกไม่เกิน5ปีปรับไม่เกิน100,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะครับ
ทำไมรู้กฎหมายเยอะจังแกมั่วหรือเปล่า
ชัวร์สิครับพี่ผมเรียนกฎหมายนะครับ
พี่แชมป์อย่างนี้แม่ต้องทำไงอะลูก
คดีนี้เป็นคดีอาญาแม่โทรแจ้งตำรวจเลยครับ
อย่าเอาเรื่องผมเลยนะครับ
เอ๊ะว่าแต่นกในกรงมี2ตัวหรือ5ตัวนะแม่
มี2ตัว
แต่เขาบอกว่ามี5ตัวนะ
ข้าวฟ่างมีดื้อใหญ่แล้วนะก็แม่ใช้งานผมอยู่ได้พอไปเล่นกับเพื่อนแล้ว แม่น่าเบื่อมากใช้งานอยู่ได้รำคาญจังเว้ย
Oh no!
ทำไมวันนี้ดูหงุดหงิดจังเลยลูก
ก็แม่ใส่ใช้งานอยู่ได้ใช้ทำนู่นทำนี่ทั้งวันเดี๋ยวให้ล้างจานเดี๋ยวล้างห้องน้ำไหนจะกวาดบ้านถูบ้านอีกผมจะเล่นเกม Free Fire กับ Roblox กับเพื่อนจะออกไปเล่นกับเพื่อนก็ไม่ให้ไป
เรื่องเล่นเนี่ยป้าตาถนัดเลย เอางี้ข้าวฟ่างมาข้างในมา เดี๋ยวมาเล่นกับป้าตา
ก็ดีเหมือนกันครับ ผมกำลังเซ็งๆเบื่อๆอยู่พอดี
ใครถืออิฐได้นานกว่ากันคนนั้นชนะ จะได้กินขนมไม้แล้วก็ขนมเยลลี่ฟรีด้วย โอเคปะล่ะ
โอเคครับ โอ้ยผมไม่เล่นแล้วครับ ผมยอมแพ้แล้วครับอิฐมันหนักอะผมเหนื่อย ผมเมื่อยมือครับ ผมไม่อยากเล่นแล้วครับ
อ้าวถ้าข้าวฟ่างไม่อยากเล่นถืออิฐแล้วถ้าอย่างนั้นมาเล่นกับนมสดลูกหมาของป้าตาไหมลูก
จริงๆเหรอครับ ผมชอบเล่นกับลูกหมามากเลยครับ ผมเล่นได้ไม่เบื่อเลย
แต่นมสดเนี่ยยังเป็นลูกสุนัขอยู่นะข้าวฟ่างต้องคอยป้อนนม ป้อนอาหารแล้วเดี๋ยวต้องคอยเล่นด้วยทานนมสดอาบน้ำเก็บอื้อให้นมสดด้วยหนูโอเคไหม
ได้เลยครับอันนี้เลย อุ้ย กินกินกินโอ้น่ารักจังเลยโอ้กินนมกินนมกินนม อีนมสดมาทั้งเออทั้งฉี่เลยอะอี ผมไม่เอาแล้วผมไม่เลี้ยงแล้วอ่ะ ผมไม่อยากเล่นได้แล้วอีสกปรก
โอเคข้าวฟ่างมานั่งคุยกับป้าตาตรงนี้ลูกมา แค่อิฐก้อนเดียวอ่ะก็ฟางก็ยังถือได้ไม่กี่นาทีเลยลูกแม่หมวยนะอุ้มท้องข้าวฟ่างมาทั้งวันทั้งคืนตลอด 24 ชั่วโมงมาตั้ง 9 เดือนเลยนะลูกกว่าแม่หมวยจะคลอดข้าวฟ่างอ่ะข้าวฟ่างคิดว่าแม่หมวยจะเหนื่อยไหมลูก
เหนื่อยครับ
พอแม่หมวยอะคลอดข้าวฟ่างเสร็จก็ยังไม่จบแค่นั้นนะลูกต้องมาคอยป้อนข้าวป้อนน้ำป้อนนมมาเช็ดอึเช็ดฉี่ให้หนูอีกไงไหนจะเสื้อผ้าที่หนูใส่อาหารที่หนูกินแล้วลูกส่งเสียหนูเรียนอีกแม่เขาเหนื่อยแล้วก็ทำเพื่อหนูมากมายกว่าที่หนูทำอีกใช่ไหมลูก
ครับ
ถ้าเทียบกับข้าวฟ่างที่ป้อนนมสดเมื่อกี้เล่นด้วยแป๊บเดียวข้าวฟ่างก็เบื่อแล้วใช่ไหมลูกแต่แม่หมวยเคยเบื่อหนูไหม
ไม่เคยครับ
งานบ้านที่แม่ให้ข้าวฟ่างช่วยทำอ่ะถ้าเทียบกับภาระหน้าที่ที่แม่ของข้าวฟ่างต้องทำอ่ะมันเล็กน้อยมากเลยนะลูกแค่เนี้ยข้าวฟ่างช่วยแม่ไม่ได้เหรอลูก
ผมเข้าใจแล้วครับ
จำคำป้าตาไว้นะลูกอะไรที่ลูกไม่ยอมเหนื่อยเพื่อแม่ แม่ก็ต้องเหนื่อยเพื่อลูกอยู่ดีแล้ววันเนี้ยข้าวฟ่างจะยอมเหนื่อยเพิ่มขึ้นอีกสักนิดเพื่อให้แม่ของข้าวฟ่างอ่ะได้สบายขึ้นได้ไหมลูก
ได้ครับ ถ้างั้นผมกลับบ้านไปช่วยงานแม่ก่อนนะครับ แม่ครับผมกลับมาแล้ว ผมขอโทษนะครับแม่ ผมรู้ว่าแม่เหนื่อย และเสียสละเพื่อครอบครัวมาตลอด ผมทำตัวไม่น่ารัก แม่ให้อภัยผมนะครับ เดี๋ยวต่อไปผมจะช่วยงานแม่ทุกอย่างเลย แม่จะได้เหนื่อยน้อยลงนะครับ
ขอบใจมากลูก แม่ได้ฟังแค่นี้แม่ก็ชื่นใจหายเหนื่อยแล้ว
ต่อไปผมจะไม่ดื้อกับแม่อีกครับผมรักแม่นะครับ ใครรักแม่บ้างครับ คอมเมนต์รักแม่ไว้ได้เลยครับ ถ้าคอมเมนต์ใครขึ้นสีฟ้าแสดงว่าคุณจะโชคดี
ใครคอมเมนต์ไว้ขอให้โชคดีทุกคนนะคะ
Yeah!